นี่น้องพามตอนเจ็ดเดือนนี่ลูกบัวนะลูกบัวตอนห้าขวบลูกบัวห้าขวบนะคะลูกบัวลูกบัวครับกกนี่อ่สำหับนูสัลูกบัวดูมองกล้องหน่อยนี่ลูกบัวตอนห้าขวบนะถ่ายไปดูตอนโตอันนี้แม่แม่พี่ตอนส <42. S 2> ี่สิบสองค่ะสี่สิบสองภาษ่าเท่าไหร่อะคะสีะ่สิบสามค่ะหล่าค่ะให้น้องธาม,าม,ามไม่หน่อยโชว์สกิลนี่เดี๋ยวให้ดูนะ้ำใกล้ๆค่ะโอ้ลูกธามทำอะไรอยู่ครับ อะไอยู่อะไอยู่อเนะมาเด็น้อง่าไปใกลนอย่ามาแล้วค่ะเกน้องอารูปบนเ้ให้น้องดู ต้องดูสิเต้นตรงนู้สะดวกเต้นหงข้างๆเนาะงดูสิโลกขนโอ้ยเสียด้วย มแม่เนตุ๊กตาแล้วนะอาออกมาตู้ตามมนน้องถ่ามไม่เล่นตุ๊กตานะคะ<อ>น้องถามน้วของไม่เื่ออตังแม่นะตโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวาเทปหน้าเจอกันใหม่ครับโอเคขอบไปบ่ายนหน่อยควเ